XREAL Beam แคสไร้สายไม่ง้อเน็ต
XREAL Beam สามารถที่จะแคสภาพแบบ Wireless Display จากอุปกรณ์อย่างเช่นมือถือ ผ่านเข้ามายังตัว Beam แล้วส่งภาพเข้าไปยังแว่นได้โดยตรง ไม่จำเป็นจะต้องใช้ อินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ในการแคสแบบไร้สายแบบนี้ ดูตัวอย่างนะครับ อย่างตอนนี้ มือถือจะ ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ ใช้ สี่จี ธรรมดา ส่วนตัวแว่น จะสังเกตว่า Wi-Fi ก็ไม่ได้ต่อ วิธีใช้ สำหรับเครื่องมือถือ Android ก็จะใช้ Smart View นะครับ พอกด Smart View จะเห็น XREAL Beam ขึ้นมาเลย จากนั้น กด สะท้อนหน้าจอหรือ Mirror แบบ Smart View ได้ ตอนนี้ ภาพในแว่น ก็เป็นการสะท้อนหน้าจอได้เป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยในการสะท้อนหน้าจอของ XREAL Beam แบบไม่จำเป็นจะต้องใช้ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ต